สวัสดีครับนี่เข้าจากคลองสองนะครับเราจะไปบงกชสี่หก เจอเลยครับเรียบคลองสองร้านอาหารแปะงกนะครับแปะงก นะครับนี่ครับ จากจุดนี้ไปก็ประมาณน่าจะประมาณสองโลนะครับ นะครับคลองหลวงคลองสองแล้วก็โรงเรียนอุดมวิทยาอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยครับ โรงเรียนอุดมวิทยานะครับ วันนี้โล่งนะครับ นะครับให้อยู่บ้านนะเราอยู่บนรถไม่เป็นไรครับไม่เสี่ยง นะครับ ระวังอุบัติเหตุนิดหน่อย นะครับ นี่ครับถนนคลองสองปกติแน่นเอียดแต่ว่าเดี๋ยวนี้วิ่งได้สองฝั่งนะครับ ฝั่งสายบงกชสี่บวกฝั่งเราก็วิ่งได้นะครับออกทะลุ รังสิตนครนายกเช่นกัน นะครับลาดยางอย่างดีนะฝั่งโน้นเลียบคลองวิ่งเหมือนแบบนี้แล้วทำให้รถ ความหนาแน่นการจราจรลงไปได้เยอะเหมือนกัน นะครับนี่ผมกำลังขับอยู่นะครับ นี่บุญเจริญโภคภัณฑ์นะครับบริษัท คลองสองถือว่าเป็นคลองหลวงคลองสองเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งย่านชุมชนครับ หมู่บ้านขึ้นเยอะมากที่ดินราคาสูงนะครับ ข้างหน้าผมก็โรงเรียนวัดแสงสรรนะครับ นะครับทั้งโรงเรียนทั้งวัดอยู่ที่เดียวกันมั้งนะครับนี่ครับ โรงเรียนประถมนะครับเรียนประถมนะครับ โรงเรียน วัดแสงสรรนะครับนี่โรงเรียนและข้างหน้านี่ก็คือวัด นะครับวัดแสงสรรเราอยู่ข้างหน้านิดนึงอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ข้ามสะพานที่วัดแสงสรรก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มีสะพานหมู่บ้านละลินตรงที่เราแล้วนะครับละลิน Property มาก็ทำสะพานขึ้นไปเลย นะครับ ถ่ายเห็นนี่ผมเข้ามาหนึ่งนาทีกว่าๆเองแต่ถึงแล้วนะครับ สะพานข้างหน้าปกติต้องข้ามเลยนะครับแต่ทีนี้ตอนนี้ละลิน Property เขามานี่บิ๊กซีมินิมาร์ทอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เราเหมือนกัน นะครับ นะครับตอนนี้ก็ย่านชุมชนเลยนะครับ เนี่ยสะพานข้างหน้าที่เห็นสีชมพูเนี่ยปกติ ตรงเนี้ยข้ามไปแล้วก็ลงสะพานก็เลี้ยวขวาแต่อันนี้ผมจะไม่ข้ามนะครับผมจะไปข้ามที่สะพานละลิน Property เลยเพราะมันติดอยู่ที่เราเลยนะครับตอนนี้หมู่บ้านละลิน Property สร้างไปมากกว่าห้าสิบหลังแล้ว ที่เบียดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงที่บอกนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็พฤกษาวิลเลจสิบสองนะครับเนี่ยเดอะแพลนนะครับเดอะแพลนเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับนี่แปลงฝั่งตรงข้ามนี่ตอนนี้ถมอยู่แสนสิริมาซื้อไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับป้ายละลิน Property Lansio รังสิตคลองสองเราใช้สะพานนี้ข้ามเลยครับ ข้ามปั๊บเข้าตรงละลินเราเลี้ยวซ้าย สามสิบเมตรก็ถึงที่เรานะครับ นี่ครับ มีตลาดนัดด้วยนะฝั่งนี้เออนี่ครับโอเค นี่ครับละลินนะครับ ละลิน Property นะครับ นี่ครับทำเร็วมากครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนิดนึง เลี้ยวซ้ายแค่สี่สิบเมตรนะครับก็ถึงที่เราเลย นี่ครับ นี่บ้านหลังนี้อยู่ติดที่เรา แปลงนี้เลยครับ แปลงนี้เลยครับวันนี้ก็เริ่มเริ่มเคลียร์อยู่นะครับ นี่ครับ เลียบคลองสอง นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับข้างใน นะครับข้างหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับจุดนี้เลยนะครับ บงกชสี่หกคลองหลวงคลองสองที่ดินแบ่งขายแปลงละหนึ่งร้อยตารางวาหักระยะล่นแนวสายไฟเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ